สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ 16 เดือนเมษายนนะครับนักลงทุนครับราคาทองคำโดยภาพรวมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเป็นหน้าบายนะครับทั้งปัจจัยเทคนิคและก็ปัจจัยทางด้านของพื้นฐานข่าวสารด้วยเนื่องจากมีประเด็นสงครามที่ยังคงค้ำประกันให้ทองคำหน้าบายอยู่ดังนั้นถ้าประเด็นสงครามยังไม่ได้สลายไปหรือขานรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลยุทธ์ที่แนะนำในวันนี้ยังคงเป็นการรอย่อและดักเทรดหน้า buy นะครับส่วนจุดในการ buy นั้นผมจะให้เอาไว้ที่3ตัวเลขด้วยกันซึ่งก็คือ 2363.5 2338.78 และ 2319.56 บางคนถามว่าคุณแต่มันลึกจังเลยนะคะจุด buy ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่จะไป buy ขนาดนั้นไม่ใช่ว่ามันจะหลุดไปแล้วเหรอคะมีจุด buy ที่ใกล้กว่านั้นหรือไม่คำตอบก็คือว่ามีครับแต่นักลงทุนต้องยอมรับด้วยนะว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะถ้านักลงทุนรู้สึกว่าเป็นคนใจร้อนและอยากจะ buy เลยเนี่ย โซนตรงนี้แหละครับ 2375 ถึง 2380 ที่กราฟกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเวลา 9 นาฬิกานี้แหละครับแต่ถามว่าแล้วอี2375 2380เนี่ยคุณจะเข้า buy กับพี่ไหมผมต้องบอกว่ายังครับผมคงจะไม่ได้เข้า buy ด้วย คือผมเองเนี่ยจะ buy ตรงไหนตอนไหนก็ได้ มันจะต้องไม่มีประเด็นเรื่องที่ตลาดลังเลใจเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยครับคือถ้ามีแต่ข่าวสงครามอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะไม่ลังเลนะย่อลงมาจะเล็กจะน้อยจะใหญ่โตขนาดผมจัด buy อย่างเดียวเลยนักลงทุนครับแต่อย่างที่ผมได้เล่าข่าวให้นักลงทุนฟังไปนะครับว่ามันมีทั้งข่าวลบทองแล้วก็ข่าวหนุนทองเห็นทองขึ้นตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าตลาดกำลังเล่นข่าวหนุนอยู่แต่ถ้าข่าวหนุนผ่านไปสักแป๊บหนึ่งแล้วคนเริ่มไม่เล่นกันทองไหลนะ ดังนั้นถ้าใครต้องการความเสี่ยงและได้ของเลย 2375 80 บายได้หลอดน้อยๆถ้าใครต้องการความปลอดภัย safe หน่อยรอ buy ตามตัวเลขด้านล่างตรงนี้จะมีความปลอดภัยครับ แล้วถ้ามันพลาดล่ะคุณครับเกิดคืนนี้ทองทุบแล้วแบบไหลไปเลยฮะเหมือนเมื่อคืนนี้เราจะ SL ตรงไหนดีทองคำเอาจริงๆแล้วถ้าอยากจะขึ้นต่อนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปลุ้น 2,320 นะ เราดูแค่ 236360 ตรงนี้ก็พอแล้วนักทุนเพราะอะไรครับเพราะว่าทองหน้าบายคุณจะขึ้นต่อได้นั้นคุณจะต้องไม่ทำลายโครงสร้างขาบายในตัวเองนะครับแม้กระทั่งโครงสร้างเล็กๆตรงนี้คุณก็ต้องไม่ทำลายดังนั้นการที่คุณย่อกลับลงมา 2,360 ต้นๆเนี่ยมันจะเริ่มทำให้หน้าบายนั้นเริ่มกลับมามีความเสี่ยงอีกครั้งดังนั้น วันนี้ถ้ายังอยากจะรู้ว่าเป็นหน้าบาย ไม่ต้องไปรุ่นไหนไกลครับเอาแค่โซนแถวนี้ก็พอถ้าจะขึ้นต้องขึ้นแล้วและถ้าขึ้นต่ออีกไซเคิลหนึ่งได้เนี่ยนะครับนักลงทุนครับถามว่าเป้าในการขึ้นนั้นมันจะอยู่แถวไหนบ้างล่ะคุณครับ เป้าในการขึ้นขั้นต่ำที่ใกล้จะถึงนี้คือ 2393.33 ครับส่วนอีกเป้าหนึ่งเลยนะครับนักลงทุนผมมองว่าถ้าทองคำสามารถยืนเหนือ 2,390 กว่าตรงนี้ได้ ถ้าไม่ไปไฮเดิมก็จะได้ลุ้นไฮใหม่เลยครับ 2,467 ถามกันต่อว่าแล้วเป้า 2,467 เนี่ยทองมันจะขึ้นถึงเหรอคุณ ทองถ้ามีข่าวสงครามเช่นอิสราเอลโจมตีอิหร่านเลยโดยที่ตลาดยังไม่ทันตั้งตัวไม่ได้มีการรายงานก่อนนะครับแบบเซอร์ไพรส์มาเลยเนี่ยไปถึงนะ ระยะทางจากกราฟปัจจุบันนะครับห่างกันประมาณ 7,000-8,000 จุดวันเดียวสามารถขึ้นได้ครับนักลงทุนครับถ้ามีการเซอร์ไพรส์ตลาดจริงแต่ถ้าไม่เซอร์ไพรส์ตลาดให้แนวโน้มแค่2ตัวเลขนี้ว่าราคาทองคำหน้า buy จะวนเวียนแถวนี้ก่อนคือ2393กับ2426ครับทุกท่าน นี่คือการสรุปประเด็นขา buy นะครับขา buy ถ้าเข้าใจตรงกันขอเลข1คนละ1ตัวด้วยครับ ต่อมามาดูขา sell ครับขา sell บอกว่าคุณคะ พี่ติด sell ด้านล่างเลยค่ะทำยังไงดีคะเนี่ยติด sell ตรงไหนถ้าติด sell ตั้งแต่บริเวณโซนเมื่อคืนนี้ซึ่งก็คือราคาประมาณ 2,200 2,320 ไล่ขึ้นมาเลยเนี่ยครับ นั่นคุณจะเห็นว่าผมได้มีการวางโซนสีน้ำเงินตรงนี้เอาไว้โซนสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ จะเป็นโซนที่บอกกับนักทุนขา sell ว่า ผมยังมองว่าหน้า sell ยังพอลุ้นในการย่อตัวตรงนี้ได้นะครับโดยมีเงื่อนไขอย่างเดียวฟังชัดๆนะครับขา sell นะบางคนตอนนี้กำลังเสียใจและเดี๋ยวจะฟังไม่ชัดขา sell ตั้งใจฟังก่อนนะครับ คนที่ติด sell อยู่ด้านล่างตรงนี้ยังมีโอกาสในการเคลียร์ได้ โดยที่ยังไม่ต้องออกไม้แก้แต่ว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าราคาทองคำต้องไม่ขึ้นเกิน 2,393 ถึง 95 ด้านบนนี้เอาแค่ตัวเลขใกล้ๆนี้เลยถ้าราคาทองคำไม่ขึ้นทะลุขึ้นไปแปลว่าขา sell ยังลุ้นในการย่อตัวได้ตลอดเวลาครับแค่นั้นเองพี่ยังไม่ต้องออกไม้แก้เหรอครับคุณยังไม่ต้องครับถ้าเกิดว่านักลงทุนไม่ได้ overtrade มากเกินไปแต่อย่างไรก็ตามครับจะ overtrade หรือจะไม่ overtrade นั้นนักทุนขา sell เราก็รู้ใช่ไหมว่ามันมีข่าวสงครามอยู่ การที่เราคุยกันว่าถ้าทองไม่ผ่านตรงนี้เราจะยังรอได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทได้นะครับเพราะฉะนั้น SL นักทุนรับความเสี่ยงไหวแค่ไหนขา sell ก็ต้องตั้งไว้ด้วยอย่างสมมติถ้าผม sell ตรงนี้ผมก็จะดูแล้วว่าอ่ะ ถ้ามันทะลุ2 3 9 3 ถึง 9 5 ขึ้นไปมันคงจะไม่ใช่หน้า sell แล้วผมก็อาจจะตั้ง SL ไกลกว่านี้นิดนึงครับ ถัดไปไม่มากห่างกันไปเนี่ยนักทุนครับระยะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ก็จะไม่ลืมที่จะตั้ง SL นะเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกครับข่าวสงครามมาได้มาโดยไม่ทันตั้งตัวและถ้าเราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเลยนะครับนักทุนหลายๆคนบางคนติดลบเยอะพอแตกเพราะอะไรรู้ไหมครับตอนแรกก็ติดลบน้อยๆแต่พอเจอกราฟทองพุ่งทีเริ่มติดลบเยอะขึ้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวผมขอรอดีกว่าครับ รอไปรอมาสุดท้ายติดลบหนักจนถอนตัวไม่ทันแล้วถอนตัวไม่ได้และจบด้วยอะไรครับก็จบด้วย การเติมเงินใหม่กับพอร์ตใหม่ครับในลักษณะจะเป็นแบบนี้ดังนั้นขา sell อย่าประมาทนะครับ ก็ค่อยๆลุ้นกันแต่ตั้ง SL เผื่อให้ผมด้วยถ้าไม่ผ่านยังลุ้นได้แท่งเทียนสีแดงจากบริเวณด้านบนเนี่ยจะไหลลงมาด้านล่างเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ไกลเกินเอื้อม นะครับผมแต่อย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าทองคำจะย่อตัวมาได้แล้วจะหมายความว่าหน้า sell เป็นต่อหน้า sell ไม่ได้เป็นต่อนะครับหน้า buy เป็นต่อนะแจ้งกับนักลงทุนแบบนี้ก่อนแล้วถ้าผมไม่มีของแล้วอยากจะ sell เนี่ยเอาตรงไหนดีคุณครับ จะ sell ตรงไหนดีเหรอครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้านักลงทุนจะเสี่ยง sell นะ sell ได้บริเวณแถวนี้แต่ต้องไม่เกิน 2,395 ขึ้นไประยะการเทรดหน้า sell มีน้อยมากประมาณ 1,000 ถึง 1,500 จุดครับถ้ารับความเสี่ยงได้ก็จะมีแค่ประมาณแถวนี้นะครับนักลงทุนนะ คุณครับแล้วโซนน้ำเงินด้านบนนี่เราไม่น่า sell เหรอครับไม่ครับโซนน้ำเงินด้านบนคือโซนเป้าทำกำไรขา buy ไม่ได้บอกกับนักลงทุนว่าโซนเป้าน้ำเงินด้านบนนั้นจะเป็นโซนในการ sell นะไม่ใช่หลายๆคนยังยึดติดว่าเห็นแนวรับเราจะต้องกด buy เห็นแนวต้านเราจะต้องกด sell ไม่ใช่แบบนั้นทองคำสูงแล้วสูงได้อีกต่ำแล้วก็สามารถลงต่ำได้อีกครับดังนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะ sell หน้า sell มีแค่นี้ 2,300 ตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่เกิน 2395 ถ้าเกินไปแยกย้ายจบกันสำหรับขา sell นะพี่ๆขา sell ชัดเจนนะครับเข้าใจตรงกันถ้าขา sell เข้าใจตรงกันแล้วก็รบกวนขอเลข2คนละ1ตัวครับขอบพระคุณมากครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ